ต้องการประสบความสำเร็จไวให้ทำสิ่งนี้ โค้ชเหมยวาสนาสโตจานอฟสกี้ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนค่ะ เข้าสู่เพจสอนมือใหม่ทำออนไลน์ให้มีรายได้เจ็ดหลักค่ะ วันนี้ค่ะโค้ชเหมยก็จะมาแบ่งปันทุกคนค่ะ ในความรู้ที่มีชื่อว่าอยากสำเร็จไวให้ทำสิ่งนี้ค่ะ ซึ่งความหมายนี้คืออะไรเราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ต้องขอชื่นชมทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ท่านค่ะ ใช้เวลาที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านเองนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากมายในชีวิต แต่คุณยังรักการเรียนรู้รักในการพัฒนาตนเองนะคะ ต้องขอชื่นชมและขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคนรักการพัฒนาตนเองด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะทุกคนค่ะ และค่ะสิ่งที่โค้ชเหมยนะคะ จะมาแบ่งปันทุกคนค่ะ คือการที่เราอยากจะประสบความสำเร็จ เราต้องการจะประสบความสำเร็จที่มากยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ คุณต้องรู้สิ่งนี้ และคุณสามารถที่จะเอาสิ่งนี้ค่ะ ที่โค้ชเหมยจะแบ่งปันคุณค่ะ เอาไปใช้ เอาไปสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณเองนะคะ คุณสามารถเอาไปแบ่งปันก็ได้ คุณสามารถเอาไปปรับใช้กับตัวเองก็ได้นะคะ คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ โค้ชเหมยขอ confirm จากที่ตัวโค้ชเหมยค่ะ มีประสบการณ์ในด้านของการทำธุรกิจค้าขายบนโลกออนไลน์ และออฟไลน์มาเป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี ซึ่งสะสมประสบการณ์มาไว้อย่างยาวนานเลยทีเดียวนะคะ และค่ะ การที่ทำให้โค้ชเหมยประสบความสำเร็จมีรายได้หกหลักตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี จนถึงณตอนนี้ค่ะ โค้ชเหมยใช้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่นำทางมาโดยตลอดนะคะ ก็เลยสามารถทำให้โค้ชเหมยค่ะ ประสบความสำเร็จมีรายได้หกหลักตั้งแต่อายุ ยี่สิบสี่ ปี จนถึงตอนนี้ค่ะ สองห้าหกห้า อายุ สี่สิบ ปีแล้วนะคะทุกคนค่ะ โอเคนะคะ สิ่งที่เราจะได้เรียนรู้กันนะคะ คุณเอาไปใช้กับตัวเอง เอาไปแบ่งปัน เอาไปบอกต่อ เอาไปสอนต่อ ยินดีมากๆเลยนะคะ เรามาเรียนรู้กันเลยว่ามีอะไรที่ทำให้ตัวโค้ชเหมยค่ะ เดินทางมาจนถึงณวันนี้ที่ประสบความสำเร็จมีรายได้หกหลัก และกำลังเดินก้าวหน้าสู่รายได้เจ็ดหลักต่อเดือนนะคะ และสิ่งที่โค้ชเหมยจะให้เคล็ดลับกับทุกคนไปในวันนี้ก็คือ วันนี้ถ้าคุณต้องการจะประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณจะต้อง ก๊อปปี้คนสำเร็จค่ะ เรียนรู้จากคนสำเร็จ ก๊อปปี้จากคนสำเร็จ ก๊อปปี้แต่ละคนแต่ละท่าน ท่านที่คุณนะคะ รู้สึกว่าเขาอยู่ในเส้นทางเดียวกันกับคุณ เขาประสบความสำเร็จ ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี อะไรก็แล้วแต่ เลือกมองหาคนที่เขาอยู่ในเส้นทางเดียวกันกับธุรกิจของคุณ กับงานของคุณ และจะทำให้คุณค่ะประสบความสำเร็จและเติบโตได้เร็วมากขึ้นอย่างมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสำหรับตัวโค้ชเหมยเองเลยนะคะ ตัวโค้ชเหมยก็ เรียนรู้จากคนสำเร็จ ซึ่งโค้ชเหมยค่ะ มีความคิดเป็นของตัวเองก็ใช่ ทุกคนก็มีความคิดเป็นของตัวเองก็ใช่ แต่ค่ะ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จมากขึ้นค่ะ ให้เข้าหา ให้ก๊อปปี้คนที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วคุณทำแบบเขา คิดแบบเขา และเดินหน้าด้วยความมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจและชัดเจนกับตัวเองนะคะ คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ ขอแค่ copy เรียนรู้และลงมือทำ ถ้ามีโอกาสขอคำปรึกษาได้ขอคำปรึกษา พาตัวเองค่ะ เข้าไปอยู่ในหมู่กลุ่มของคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ คุณก็จะย่นย่อระยะเวลาได้นะคะ ทุกคนค่ะ และคุณก็จะสามารถเติบโตและประสบความสำเร็จแบบทะลุทะลวงได้เลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ และวันนี้ค่ะ ทุกคนสามารถที่จะเริ่มต้นด้วยการที่มองหาใครก็ได้ ที่คุณคิดว่าเขาคือไอดอลของคุณที่อยู่ในเส้นทางของธุรกิจของคุณ ที่อยู่ในเส้นทางของงานของคุณนะคะ คุณมองดูเขาว่าเขาประสบความสำเร็จ คนนี้ก็ห้าปี คนนี้ก็สิบปี คนนี้ก็ยี่สิบปี นั่นหมายถึงว่าคุณไม่ต้องไปเสียนั่งเสียเวลาด้วยการคิดเอง คิดเอง คิดเอง ลองผิดลองถูกเอง แต่คุณจงใช้แนวคิดและดูวิธีการของคนที่เขาประสบความสำเร็จค่ะ ค้นคว้าศึกษาดูซิว่าเขาประสบความสำเร็จได้ยังไง เขามีแนวคิดแบบไหน เขามีเส้นทางการเดินแบบไหน คุณมีหน้าที่แค่ copy แล้วคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้เร็วมากขึ้นนะคะ โค้ชเหมยก็แบ่งปันทุกคนไว้ประมาณนี้ คุณสามารถที่จะเอาเคล็ดลับเหล่านี้ค่ะ ที่โค้ชเหมยใช้คุณก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะ ไปดูว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จวันนี้ค่ะ คุณมีอะไรที่จะต้องพัฒนา คุณมีอะไรที่จะต้องเรียนรู้ต่อ ซึ่งอย่างที่โค้ชเหมยได้แบ่งปันไป Copy คนสำเร็จไม่ต้องใช้เวลาทั้งชีวิตคิดเองนะคะ คนสำเร็จเขาทำมาแล้ว เขาบอกคุณแล้วว่าสิ่งนี้มันสำเร็จได้ คุณมีหน้าที่แค่ Copy และทำตามคนสำเร็จค่ะ คุณก็จะย่นย่อระยะเวลาได้นะคะ และก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างทะลุทะลวงนะคะทุกคนค่ะ แล้วฝากทุกคนค่ะ ถ้าท่านไหนค่ะที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้ค่ะ คุณสามารถกด see first กดติดตามไว้ใน Facebook หรือกดนะคะ Subscribe ที่ YouTube ได้นะคะ และคุณก็จะสามารถได้รับความรู้ดีๆนะคะ ความรู้จริงๆค่ะ โค้ชเหมยก็จะมาแบ่งปันทุกคนค่ะ ในความรู้ดีๆนี้ให้กับทุกคนบ่อยๆนะคะ ฝากทุกคนค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันนะคะ เพราะว่าความรู้ดีๆเหล่านี้ค่ะ มีเพื่อนเราอีกเยอะแยะมากมายค่ะ ที่เขาไม่รู้ ให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงปลอดภัย ห่างไกลจากโควิด ห่างไกลจากโรคภัยต่างๆนะคะ ขอให้ทุกคนสำเร็จสำเร็จในสิ่งที่หวังและตั้งใจนะคะ รักทุกคนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย